โบราณท่านว่าหากท่านใดสวดคาถาสีวลีฉันข้าวได้ทุกวัน จะพลิกดวงชะตาจากตกต่ำและยากจน ให้กลายเป็นคนมั่งมี มั่งคั่ง ด้วยลาภยศเงินทองและโภคทรัพย์ต่างๆ จะเพิ่มพูนเนืองนอง มีกินมีใช้ ไม่รู้จักหมดจากสิ้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปะสันติ จิตตา สัทธา โหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ วิกาลโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพะลาโภ นิรันตรัง ตะมะหัง สังฆัง ศิรสา นะมามิ